หายใจเพื่อ Reset จิตใจ เริ่มใหม่ได้เสมอ เพราะลมหายใจคือปุ่ม Reset ค่ะ ที่เรามีติดตัวมาตั้งแต่เกิด สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่แห่งความสงบในจิตใจนะคะ กับ Better Calm กับวันอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราใจของเราวุ่นวาย คิดอะไรไม่ออก หรือว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างค้างคาอยู่ในใจ หรือว่ากำลังพูดกับตัวเองว่าพอเถอะฉันเหนื่อยเหลือเกิน ถ้าเรากำลังรู้สึกแบบนี้อยู่นะคะ ให้ลองหยุดพักค่ะ และอยู่ตรงนี้กับหวานประมาณสัก10นาทีนะคะ เพื่อ Reset จิตใจของตัวเองค่ะ ให้ผ่านพลังกับลมหายใจไปด้วยกันค่ะ เราอาจจะไม่ได้ย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้เสมอไปเลยนะคะ เพราะอดีตมันก็คืออดีตค่ะ มันผ่านมาแล้ว แต่เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเริ่มต้นใหม่ตอนนี้ เราเลือกได้ค่ะ ว่าเราจะเริ่มใหม่ตอนนี้ค่ะ ก่อนอื่นถามกับตัวเองดูก่อนเลยนะคะว่า ครั้งสุดท้ายเนี่ยเราหายใจแบบรู้ตัวเมื่อไหร่กันคะ เคยรู้ตัวบ้างไหมคะว่าเรากำลังหายใจอยู่ และเคยไหมคะที่จะฟังเสียงหัวใจ ตั้งใจฟังเสียงหัวใจของเราอย่างเงียบๆกันบ้างหรือเปล่าคะ เราจะมาฝึกการหายใจไปด้วยกันค่ะ จะเป็นเครื่องมือที่จะช่วย Reset จิตใจนะคะ ให้สงบและคืนสู่ความสมดุลภายในใจ และบอกกับตัวเองค่ะว่าไม่เป็นไร เราเริ่มต้นได้ใหม่เสมอ ในหนังสือที่ชื่อว่า Breathe ค่ะ ได้เล่าว่าการหายใจอย่างมีคุณภาพนะคะ สามารถปรับสมดุลได้ทั้งระบบประสาท สมอง และอารมณ์ได้จริงๆค่ะ และในหนังสือที่ชื่อว่า The Power of Now นะคะ ได้บอกไว้อย่างชัดเจนค่ะว่า เราไม่จำเป็นต้องแก้อดีตเลยค่ะ เพียงแค่เราอยู่กับปัจจุบันให้ได้แค่นั้นก็พอแล้ว วันมีเรื่องราวของพลอยนะคะ พลอยทำงานหนักมากค่ะ จนหมดไฟ และเจอกับภาวะที่ใจล้า แล้วก็มีอาการนอนไม่หลับมาเป็นเวลานานค่ะ พลอยเริ่มฝึกหายใจอย่างมีสตินะคะ เพียงวันละแค่ 5 หรือ 10 นาทีแค่นั้นเองค่ะ พร้อมกับฟังเสียงคันทิเบต ฝึกแบบนี้วันเว้นวันนะคะ ภายในระยะเวลา 2 สัปดาห์ค่ะ พลอยก็รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้แก้ไขอะไรได้ทุกอย่างค่ะ แต่ว่าใจของพลอยไม่ได้ต้องหนีตัวเองอีกต่อไปแล้ว เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราทุกคนรู้สึกแบบเดียวกับพลอยนะคะ ให้กดติดตามช่อง Better Calm แล้วก็ฟังต่อค่ะ ว่าเทคนิคการฝึกหายใจแบบลดการ overthinking การ reset จิตใจ หายใจยังไงเพื่อที่จะ reset ที่จะช่วยให้เราทุกคนได้มีพื้นที่ในใจมากขึ้นกันค่ะ โดยจะแชร์คลิปนี้นะคะ ให้คนที่เราห่วงใย คนที่เราเป็นห่วงอยู่ก็ได้ค่ะ เพราะบางทีแค่ลมหายใจเพียงแค่หนึ่งครั้งนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนวันแย่ๆให้ดีขึ้นได้ตลอดทั้งวันแล้วค่ะ หวานได้รวบรวมเทคนิคง่ายๆค่ะ ในการฝึกการหายใจแบบ Reset จิตใจนะคะ ที่เข้าใจง่ายและทำได้ทุกที่ค่ะ เพียงแค่ไม่กี่นาที เทคนิคนี้นะคะ หวานเรียกว่าเทคนิค Reset จิตใจด้วยการหายใจแบบ 3 4 5 ค่ะ แบบ 3 4 5 หลักการง่ายๆค่ะ คือการหายใจแบบช้า ลึก และเป็นจังหวะ จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทที่เรียกว่าพาราซิมพาเทติกนะคะ ระบบนี้ก็คือระบบสงบผ่อนคลายของร่างกายนั่นเองค่ะ ทำให้หัวใจของเราเต้นช้าลงค่ะ ทำให้สมองปลอดโปร่งมากขึ้น และทำให้อารมณ์เย็นลงภายในไม่กี่นาที เห็นไหมคะว่ามันดียังไง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนการฝึกกันเลยค่ะ ใช้เวลาน้อยมากค่ะ เริ่มต้นได้เพียงแค่ 3-5 นาทีเท่านั้นเองนะคะ หวานจะมาอธิบายวิธีขั้นตอนก่อน แล้วเมื่ออธิบายเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ ด้วยเทคนิค Reset จิตใจแบบ 3 4 5 ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือให้หาที่นั่งหรือที่นอนสบายๆ หรือแม้กระทั่งยืนก็ได้ค่ะ ยืนในท่าที่สบาย มุมที่เรารู้สึกสงบเงียบและได้อยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจนะคะ ให้อยู่ในท่าที่หลังตรงค่ะ ไม่ต้องเกร็งให้ผ่อนคลายนะคะ นำมือของเราวางไว้บนตักหรือว่าจะวางข้างลำตัวก็ได้ค่ะ จากนั้นให้หลับตาลงเบาๆค่ะ หรือว่าหลับตาลงบางส่วนก็ได้ เพื่อที่จะโฟกัสภายในร่างกายของเรา โฟกัสลมหายใจของเราได้นั่นเองนะคะ จากนั้นให้เริ่มหายใจเข้าทางจมูกค่ะ และนับในใจ 3 วินาที ให้รู้สึกถึงลมหายใจที่ไหลเข้านะคะ จากจมูกลงไปที่ช่วงท้องค่ะ ไม่ใช่แค่ช่วงหน้าอกนะคะ ให้ลงลึกไปถึงช่วงท้องเลยค่ะ และรู้สึกว่าท้องของเราป่องขึ้นพองขึ้นเล็กน้อยนะคะ จากนั้นให้กลั้นลมหายใจเบาๆอย่างนุ่มนวลค่ะ นับ 4 วินาที ช่วงนี้นะคะให้ตั้งใจรู้สึกถึงความนิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวค่ะ จากนั้นให้หายใจออกทางปากยาวๆนะคะ เหมือนกับเราเนี่ยได้พ่นลมผ่านหลอดเบาๆ 5 วินาทีค่ะ ลมหายใจออกช้าๆ จะเป็นการปล่อยความเครียดและพลังลบนั้นออกไปนะคะ ทำแบบนี้ค่ะต่อเนื่อง 5 ถึง 10 รอบลมหายใจ หรืออาจจะเป็นเมื่อเรารู้สึกว่าใจเรานิ่งขึ้นแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเทคนิคนี้ง่ายง่ายมากๆค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราก็สามารถฝึกรีเซ็ตลมหายใจของเราได้ทุกที่ทุกเวลาที่เราต้องการเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าลมหายใจ มันอยู่กับเราตลอดมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตามนะคะ หวานจะทำแล้วก็อธิบายไปด้วยกันนะคะ พร้อมตีขันทิเบตนะคะ เป็นจังหวะเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าถึงสมาธิ ได้ง่ายแล้วก็สงบมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ หายใจเข้า 3 2 1 กลั้น 4 3 2 1 ปล่อยออก 5 4 3 2 1 อีกรอบนะคะ หายใจเข้าผ่านทางจมูก 3 2 1 กลั้น 4 3 2 1 หายใจออก 5 4 3 2 1 เทคนิคนี้นะคะ สามารถเสริมพลังได้ค่ะ โดยการนึกภาพนะคะ ขณะที่เราหายใจ โดยขณะที่เราหายใจออกให้นึกภาพว่าปล่อยอารมณ์ลบนะคะ ออกไปจากใจ อาจจะจินตนาการว่าเป็นหมอกสีเทาก็ได้ค่ะ แทนอารมณ์ลบของเรานะคะ หมอกสีเทานี้ค่อยๆละลายหายไปในอากาศเมื่อเราหายใจออกก็ได้ค่ะ หรือว่าจะพูดช่วยประกอบในใจของเราได้เช่นกันนะคะ เมื่อเราหายใจเข้า พูดว่าฉันสงบ และเมื่อหายใจออก พูดว่าฉันปล่อยวาง และสามารถใช้เสียงขันทิเบตค่ะ คลอเพื่อฝึกสมาธิ ฝึกลมหายใจ เพื่อที่จะช่วยเสริมพลังนะคะ ทำให้คลื่นสมองอัลฟาเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายได้ลึกและได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ เทคนิคนี้นะคะ เทคนิค Reset ใจ Reset จิตใจ ที่ใช้วิธี 3 4 5 ช่วยอะไรได้บ้าง ช่วย Reset ความคิดฟุ้งซ่านได้ค่ะ ช่วยผ่อนคลายระบบประสาท ช่วยคืนความสมดุลทางอารมณ์ ให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับตัวเองอีกครั้งนะคะ เหมาะมากๆค่ะ สำหรับที่จะทำก่อนนอน ก่อนประชุมก็ได้ค่ะ ทำให้ใจเรานิ่ง หรือว่าตอนที่เรารู้สึกเครียดก็ได้เช่นกันค่ะ ลองนำเทคนิคนี้นะคะ ไปใช้ดูได้ค่ะ และหวังมากๆค่ะว่าจะเป็นวิธีที่ดีกับเทคนิค Reset จิตใจ หายใจ Reset จิตใจด้วยวิธี 3 4 5 ถ้าชอบวิธีนี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง Better Calm ด้วยค่ะ การบ้านคืนนี้นะคะ หลังฟังจบ ให้ทำคืนนี้เลยค่ะ ปิดไฟให้มืดนะคะ หรือว่าจะเปิดเป็นแสงสลัวสลัวนะคะ ให้จิตใจเราสงบ หายใจเข้าท้องจะป่อง และกั้นเอาไว้ 3 วินาทีนะคะ ทำเทคนิคนี้ค่ะ และฝึกลมหายใจแบบ 3 4 5 นะคะ ขณะหายใจให้ฟังเสียงคันที่เบสคลอไปเบาๆด้วยค่ะ ให้ลองฝึกทุกคืนนะคะ เพียงแค่วันละ 5 นาทีเองค่ะ และลองจดบันทึกนะคะว่าสภาพจิตใจของเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างภายใน 7 วัน และอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์การฝึกหายใจกับช่อง Better Calm ให้หวานฟังด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะหวานอยากจะฝากไว้ให้คิดนะคะว่าลมหายใจมันยังอยู่ค่ะ ใจเราก็ยังเริ่มใหม่ได้เสมอ แม้โลกของเราจะวุ่นวายเหลือเกินนะคะ แต่ในตัวเราก็ยังมีพื้นที่สงบอยู่ได้เสมอค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องวุ่นวายเหมือนกับโลกภายนอกเสมอไป แล้วไว้พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ใน EP ถัดไปจะเป็นเรื่องราวของอะไรหวานฝากติดตามไว้ด้วยค่ะ สำหรับซีรีส์นี้นะคะ หายใจเปลี่ยนชีวิต ก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนนี้คือตอนที่ 10 แล้ว หวังมากๆค่ะว่าการฝึกหายใจใน 10 ตอนที่หวานรวบรวมมาให้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ และเช่นเคยค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคน สวัสดีค่ะ